ที่ถ่ายมาทั้งหมดวันนี้ไม่ได้อัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันถ่ายรูปในจีก็สวยอยู่
อ่ะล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 ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอ
อะไรวะ
ก็เลยให้เท่ๆหน่อยห้าสี่สอง
ลอง move ไปก่อน move ไปดิ วันนี้คู่แรกนะครับ ดูชุดแล้วเราก็เลยเลือกเลือกว่าเราจะใช้ฉากแบบสีเทาหน่อยเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับชุดครับผมแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมีอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นใคร ใช่
กัปตันแบบได้เลือกอะไรบ้างช่วยพี่เอ๋เลือกเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆก็ก็บอกพี่เอ๋ว่าจริงๆถ่ายฟิล์มครั้งแรกเราก็อยากได้อะไรที่มันเป็นแสงธรรมชาติมากกว่าเพราะว่า เหมือนถ้าเกิดเป็นสตูเราคงต้องแบบคิดไปอีกขั้นหนึ่งอะวันนี้ก็เลยอยากจะแบบ ได้แบบแสงที่ natural แต่ว่าเราก็ต้องมาเลือก ฉากหรือว่าเลือกเสื้อผ้าให้มันเข้ากันแล้วแบบให้มันเหมาะกับตัวแบบครับผมแล้วก็ต้องสำคัญก็คือตอนถ่ายก็คงแบบ ต้องพยายามหาเสน่ห์ของของคนตัวแบบที่ว่า เราอาจจะไม่ได้แบบมุมเดิมที่จะต้องถ่าย portrait หน้าตรงอะไรเงี้ยเหมือนที่แบบปกติเขาถ่ายเราจะต้องหาแบบมุมอื่นดูซิว่าคนนี้ character มันเหมาะกับการถ่ายไง เหมาะกับการถ่ายแฟลชหรือเปล่าหรือเหมาะกับแสงธรรมชาติอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยน adapt ไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสกายวงศ์รวีนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะโมเดลนะครับวันนี้มาในฐานะ commentator ครับผมซึ่งวันนี้ ได้รับเกียรติจากช่างภาพกิตติมศักดิ์นะครับ คุณกัปตัน ชลธรครับผมผันตัวมาเป็น photographer นะครับผม มันไม่ได้ถ่ายธรรมดานะดิจิตอลเขาไม่ถ่ายเขาบอกว่าง่ายเกินไปเขาต้องถ่ายกล้องฟิล์ม
วันนี้พวกเรามาเป็นแบบให้กัปตันแบบจริงจังเป็นครั้งแรก สำหรับหนูหนูเชื่อมืออยู่แล้ว
ไม่มั่นใจเลย อืมไม่เลยแต่ปกติมันชอบเล่นกล้องฟิล์มเหรอใช่ปะ
ใช่แต่ก็จะมีแบบว่าฟิล์มเสียบ้างหรืออะไรบ้าง อันนี้แอลก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าครั้งเนี้ยจะลืมเปิดฝากล้องหรือเปล่าใส่ฟิล์มหรือเปล่าหรือว่าอะไร
แต่ถ้ากัปตันไม่ work ก็มาจ้างพวกเราได้
ได้ได้
พวกเราก็ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายเก่งเหมือนกัน
ถ่ายเก่งเหมือนกันแต่นิ้วบัง
ถ่ายเก่งกว่าด้วย แต่ว่านิ้วบัง
นิ้วบังนะนิ้วเบียดนิดนึง
ให้คะแนนกัปตันถ่ายรูปหน่อยครับ
ในชีวิตเนี่ย เป็นแบบอย่างแรกๆที่ดีในชีวิตกัปตันเลยค่ะ
เฮ้ยนี่คือชม
เมื่อกี้ถามว่ามีส่วนในการเลือกเสื้อผ้าไหมเนี่ยต้องบอกวันนี้สไตลิสต์ทำงานสบายมาก <laughs> เพราะพี่กับเขาเล่นใหญ่เองหมดนะคะคือพี่ก็มี selection เสื้อผ้าให้กับน้องๆนางแบบแล้วก็นายแบบไปบ้างแล้วนะคะแต่ทุกๆครั้งกัปตันก็จะต้องเข้ามาถามพี่เอ๋คนนี้ใส่อะไรพี่เอ๋คนนี้ใส่อะไรถามถามไปทำไมอยากรู้ไปทำไม จะไป match กับสิ่งที่คิด นะคะก็อาจจะเป็น background ฉากนะคะหรือว่า lighting ที่เขาคิดมา
ตื่นเต้นครับรู้สึกดีใจ ก่อนมาผมก็ทำการบ้านนะผมก็ไปส่องไอจีเขามาเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ดิกำลังเมาส์อยู่ไงจะเป็นแบบที่ดีที่สุดไง
เออ
ฟังเขาฟังเขา
เราได้ทำการบ้านมาไหม
มาล้นๆเลย เพื่อให้เขาบีบอะไรใส่ผมครับเต้นมากเลยครับที่น้องมาถ่ายรูปให้
ที่น้องมาถ่ายรูปให้
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้น้องมาถ่ายรูปให้
ถ่ายยากไหม
ไม่ยากแต่ว่าต้องต้องต้องหามุมดีๆได้ สู้ พูดไปเลย
กล้องไม่เปิดเลนส์อ่ะ แกฉันแนะนำที่นี่นี่น่าจะเป็นสตูดิโอ daylight
แสงแดดที่สวยที่สุดในประเทศ
ที่สวยที่สุดในย่านอารีแล้วกัน
<laughs> ย่านอารีก่อน
<laughs> แต่ในประเทศเราจะดูขี้โม้นะคะก็คือสวยที่สุดในย่านย่านอารีแถวนี้ก็คือสตูดิโอเทมโพนะของของพี่ติ๋ม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
พันศิรินะคะ
คือมันเป็นสตูที่แบบผมถ่ายแล้วแม่งร้อนที่สุดในในประเทศก็ได้อันเนี้ย มัน
อ่ะอันนี้ยกให้
ยกให้ว่าแม่งเป็นสตูที่ร้อนที่สุดแต่ว่าแสงสวยจริงครับผมก็ เราก็ได้แสงธรรมชาติแบบช่วงเย็นๆเราก็จะแบบย้ายฝั่งไปย้ายฝั่งมา
ทำไมไปเอาฟิล์มมา พยายามใส่ฟิล์มมา
ใช้เราถ่ายใช่ไหม
ใช่นี่กล้องเขา
เออกล้องเขาแล้วแล้วรูปอ่ะ
ใช่ รูปก็เป็นของเขา
อ๋อ
เครดิตก็ไม่เคยได้เขาไม่เคยบอกว่าใครถ่าย
เอาก็นี่ไงก็นี่ไงก็เห็นเห็นกันอยู่เป็นหลักฐาน
อันนี้มันอันนี้มันคุณจำใจ
อ้าว
ร้อนเลยใส่อะไรอ่ะ
ถ่ายใหม่
โอ้
แล้วเหรอ เจ๊งไงเจ๊ง มันไม่ได้ใส่ฟิล์มช่วยไม่ได้
เมื่อคู่เราก็จะเป็นเด็กเอ๋ยที่สุด
รู้สึกยังไงบ้างที่เราแบบมาเป็นนายนายแบบให้กับกัปตันถ่ายกล้องฟิล์มครั้งแรกด้วย
ก็รู้สึกรู้สึก position มันเปลี่ยนนะ
เออรู้สึกแบบ
แบบว่า ปกติเราแบบทำการในแบบ เราก็อยู่แบบเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าถ่ายก็ถ่ายด้วย
วันนี้คุณกลับเนี่ยเขาไปเป็นแบบช่างกล้องแล
เขาไปเป็นตากล้องแล้วเราก็ต้องแบบทำงานทำตามแบบที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยก็เป็นอีก
้ว
แล้วเรา
feel หนึ่ง
เราเชื่อมือเขาขนาดไหน
เชื่อครับเชื่อ
เมาส์หน่อยเมาส์
เ
เชื่อ
หน่อย
เพราะว่าก็ก็เห็นเขาถ่ายเขาถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วเขาจริงจังมาก
กับแบบ เขาจะมีมุมของเขาที่แบบเขาคิดมาแล้วอย่างเงี้ย
พอเวลาเขาถ่ายรูปอะเขาเป็นอีกคนเลยนะว่าเขา concentrate มากดู professional กว่าที่เราเคยเจอ แต่เพราะว่า
เวลาเหน่งถ่ายแบบเหน่งก็เป็นเป็นคนละคนนะ
เออ เป็นยังไงคะ
อะไรวะ
นี่สมมติว่าคำคำอย่างนี้ใช่ป่ะอ่ะห้าสี่สามสอง อ่ะเป็นโพสหน่อย ไอ้สัส ก็ขอเชิญชวนแฟนๆของ ELLE ทุกท่านนะฮะรอชมแฟชั่นเซ็ตของเรานะครับรับรองว่าเป็นอะไรที่ใหม่
ใช่แล้วก็
ทั้งพี่กับถ่ายด้วยแล้วก็
ชมฝีมือน้องด้วย
ถูกต้อง
ต้อง
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ